สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อสารไทย รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลในแวดวงสื่อสารที่ร่วมสืบสานภาษาไทย ด้วยการอ่านเขียนถูกพูดชัด สื่อที่ได้รับความนิยมรองลงมาจากสื่อโทรทัศน์ก็คือสื่อวิทยุค่ะ ปัจจุบันนี้นักจัดรายการวิทยุหรือว่าดีเจเก่งๆ ก็มีชื่อเสียงได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่านักแสดงค่ะคนสื่อของเราท่านนี้นอกจากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้ว ยังเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ เป็นพิธีกรตามงานกิจกรรมต่างๆ และยังเป็นนักร้องคุณภาพด้วยค่ะ คุณอั๋นภูวนาท คุนผลิน
อั๋น ภูวนาท คุนผลิน คนสื่อของเราวันนี้คลุกคลีในแวดวงคนใช้เสียงมานาน จากน้ำเสียงที่ดีเป็นทุนเดิม บวกการพูดจาที่ฉาดฉานชัดเจน แล้วเสริมด้วยข้อคิดมุมมองดีๆ ที่มีให้ผู้ฟังผู้ชมเสมอ
จริงๆแล้วอาชีพของอันก็ค่อนข้างจะอยู่ กับเรื่องของสื่อค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์เป็นหลักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าภาษาก็คงจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือเราต้องยอมรับอย่างแรกก่อนว่ามันมีภาษาทางการกับภาษาพูดซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ภาษาทางการมาทำงานที่ควรจะเป็นภาษาพูดมันก็จะดูผิดที่ผิดทางเพียงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ว่า ตรงนี้ต้องเป็นทางการแล้วนะเราต้องรู้ว่า เราจะหยิบคำใดหรือควรจะใช้สำเนียงและคำพูดแบบไหนมาใช้ ภาษาไทยละเมียดหรือแม้แต่มีคำที่อธิบาย รายละเอียดบางอย่างที่ ที่ล้ำลึกเปียกอย่างเงี้ย ชุ่มฉ่ำชื้นแฉะ โอ้ยนี่นี่เท่าที่นึกออกนะฮะอันไหนเปียกกว่ากัน มันมีคำที่สามารถเอามาเลือกได้แบบล้ำลึกมากแล้วมันสัมผัสกับกับคนอ่านหรือคนฟังได้แตกต่างกันมากถ้าเราเลือกคำที่แตกต่างกันซึ่งผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของภาษาไทยที่เราควรภูมิใจด้วยกัน
บางทีอาจารย์เขาก็จะแซวว่าจุงเบยแบบเหมือนไปจูงควายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถามว่าคำพวกนี้ก็มันก็สนุกดีนะ
การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องปรับไปตามยุคสมัยค่ะ ขึ้นอยู่กับบริบทของเวลานั้นนะคะ
การช่วยกันรักษาภาษาไทยไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ มาร่วมรักษาภาษาไทยด้วยการอ่านเขียนถูกพูดชัดค่ะ